การได้รับรู้ เกี่ยวกับ แนวคิด การได้อ่านหนังสือได้อ่านข่าวสารได้อ่านบทความเนี่ยผมคิดว่า เขารับรู้ละเขาตระหนักรู้พอสมควร แต่ปัญหาก็คือว่า แล้ววิธีการล่ะ จากการที่เผื่อว่าเขา มีจุดมุ่งหมายมี purpose เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ มันเป็นเหมือนเข็มทิศ รู้เข็มทิศละ ปัญหาก็คือว่าจากที่รู้เข็มทิศเราควรจะรู้แผนที่ ก็คือรู้ยุทธศาสตร์คือเข็มทิศ และยุทธวิธีคือแผนที่ ว่าเรา จะเคลื่อนตัวไปยังไงจะบุกยังไง โดยวิธีการอย่างไรหลักสูตรเนี่ยจะ พยายามให้เรามองอะไรที่ไม่ใช่เป็นมองแบบแยกส่วน มองเป็นส่วนๆมองเป็นไซโลว่าแต่ละด้านมันทำไปเองแต่ว่าจริงๆมันทุกอย่างมันเกี่ยวเนื่องกัน นะครับถ้าทำแบบนี้ได้เนี่ย กิจการ ก็สามารถจะเคลื่อนตัวไปอย่าง มีทิศทางที่ดี และก็มี แนวทาง มีกลยุทธ์ และกลวิธี ในการที่จะทำให้ บรรลุเป้าหมายทั้งเป้าหมายทางธุรกิจ คือ มีกำไร มีเติบโตนะเป็นกำไรที่ดีและเติบโตในทางที่ดี และก็ส่งผลดี ต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมด้วยก็คิดว่า ผู้นำองค์กรและผู้บริหาร ก็ควรจะให้ความสนใจนะครับซึ่งได้ผมได้เคยไปสัมผัสมาแล้วก็คิดว่าคุ้มค่า ในการเรียนรู้และก็เอามาประยุกต์ใช้ให้เหมาะกับกิจการของตัวเองครับ